กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้เราอยู่กับนี่เลยนะฮะล็อกทุกวิถีทางนะฮะนั่นก็คือดีล็อกคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้หลายคนต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าน้ำหนักขึ้นนะฮะแล้วก็น้ำหนักเนี่ยเวลามันขึ้นทีหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นสองโลสองโลไอ้โลสองโลเนี่ยอันนี้พี่เต๋าเข้าใจนะฮะ
อืม
เราไม่รับประทานอาหารเย็นประมาณสองวันสามวันมันก็ลงแล้วแต่บางคนขึ้นห้าโลบางคนแปดโลบางคนสิบบางคนยี่สิบบางคนสามสิบ
ครับ ครับ อืม
อันนี้เราก็ต้องเครียดเครียดหนักเวลาไปหาหมอหมอบอกต้องลดน้ำหนักพอหมอหมอบอกลดน้ำหนักปั๊บอันนี้เป็นศึกใหญ่เลย
อือฮึ เออ หนักเลย
มันหนักมันเครียดเลยแล้วอีกไม่กี่เดือนต้องต้องตรวจสุขภาพนี่ยิ่งเครียดใหญ่เลยแล้วมันจะลดทันไหมคุณผู้ชมวันนี้เรามีทางออกให้กับคุณผู้ชมแล้วนะด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีล็อกนะฮะ
อืม
ลงเร็วลดเร็วน้ำหนักที่มันโยโย่สามารถที่จะผอมได้เพราะว่าเขาจะบล็อกแป้งไขมันและก็น้ำตาลนะคุณผู้ชมนะฮะ แล้วก็ทำให้ผิวของคุณดูกระชับไม่ไม่ปลิวเนื้อไม่ปลิวนะเซลลูไลท์ลดลงด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าใช้สมุนไพรถึงสามเท่า
ครับ
มีอะไรบ้างนั่นก็คือสารสกัดจากนะฮะผลส้มแขกช่วยในเรื่องของการระบายบางทีน้ำหนักเราขึ้นเนี่ยเกิดจากสิ่งปฏิกูลที่อยู่ข้างในร่างกายเราไม่ได้ขับออกไป
อืม
มันจะระบายออกไปนะฮะอีกตัวหนึ่งก็คือ psyllium husk psyllium husk เวลาทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยงดทานของจุกจิก
ครับ
งดทานอาหารที่มันปกติเราก็ทานอาสามมื้ออยู่แล้วแต่อาจจะทานมากหน่อยแต่ถ้าเกิดทาน psyllium husk เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเหลือแค่ครึ่งจานหรือบางคนก็จะเหลือแค่ทัพพีเดียว
อืม ครับ
นะฮะและสารสกัดอีกตัวหนึ่งก็คือราสเบอร์รี่สีแดงเมื่อคุณผอมแล้วคุณจะดูไม่โทรมนะฮะเพราะว่าหลายคนเนี่ยเวลาผอมแล้วมันจะดูรู้เลยว่าอีเนี้ยกินยาลดความอ้วนมา
อืม ครับ
อันนี้ไม่ได้ออกกำลังกายแต่กินยามา
อืม
ราสเบอร์รี่สีแดงจะทำให้คุณสวยเปล่งปลั่งหล่อคงเส้นคงวาอยู่เหมือนเดิมได้นะครับแม้กระทั่งคุณผอมไปเป็นสิบโลแล้ววันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าผลิตภัณฑ์ดีล็อกเนี่ยมีอย.ถูกต้องตามกฎหมายและได้รับการรับรองจากประเทศญี่ปุ่นมาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
อืม โปรโมชั่นวันนี้นะครับ ดีล็อกหนึ่งกล่องมีสิบแคปซูลด้วยกันนะครับ ซื้อ หนึ่งแถมหนึ่ง ในราคาพิเศษเพียง สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ คุณจะได้โปรนี้นะ คุณต้องแคปหน้าจอจากทางรายการนะ ที่อยู่ตรงขณะนี้นะว่างๆจากรายการเราเนี่ย
ใช่ครับ
หนึ่งแถมหนึ่ง ราคาเพียง สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ สนใจสามารถโทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เก้า สี่ หก เก้า สาม นะครับ หรือว่า ไลน์ แอด พิมพ์ แอดไซน์ ตามด้วยดีล็อกนั่นเองนะจ๊ะ
อ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงต่อเลยครับ
เราไปดูคุณติ๊กชีโร่ดีกว่าครับ ซัดคนกุข่าวมั่วกระทบใจภรรยา ลูกสาวถูกถามเรื่องตรวจ ดี เอ็น เอ ขึ้นมาเลยนะฮะ
ค่ะ
ถือว่าเจอมรสุมแรงสะเทือนวงการสุดๆสำหรับนักร้องเสียงเท่ในตำนานอย่างติ๊กชีโร่ที่ถูกเมาส์เข้าข่ายอักษรย่อนักร้องดังนะครับ จับได้เมียแอบแซบกับคนสวนเราเคยนำเสนอข่าวไปแล้ว ล่าสุดติ๊กชีโร่ไม่รอช้าออกมาเปิดใจเลย ก็เลยต้องไปสอบถามกันนิดหนึ่งเจอพี่ติ๊กนะฮะ
ค่ะ
พี่ติ๊กก็ต้องถามว่ามันเป็นยังไงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเจอข่าวอักษรย่อที่แรงเกินต้านมากๆตกใจหรือเปล่า
ค่ะ
พี่ติ๊กก็บอกว่ามันมาได้ไงก็ไม่รู้ เราไม่เคยมีข่าวแบบนี้เลย
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร
ค่ะ
หนึ่งคือพี่ไม่มีคนสวน
เออ
สองบ้านพี่ไม่มีสวน
เออ
แล้วก็ที่บ้านก็ไม่มีคนสวน
ค่ะ
ไม่มีสวนแล้วจะมีคนสวนทำเพื่ออะไร
เออก็ไม่แสดงว่าไม่ใช่พี่ติ๊กอะสิ
เออ
เออ
นะครับ ก็ต้องถามอีกว่า เอาแล้วข่าวแรงแบบนี้มันมี ผลกระทบต่อจิตใจกับภรรยา
ค่ะ
กับพี่ติ๊กหรือเปล่าเพราะมันต้องมีอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มีเรื่องแบบนี้ผัวเมียก็ต้องกระทบกันอยู่แล้วอ่ะเขาบอกว่าแน่นอนมันมีผลกระทบภรรยาพี่เนี่ยหนึ่งพ่อเสียชีวิตสองแม่นอนติดเตียงสามปีแล้ว
ค่ะ
สามพี่สาวเสียชีวิตสี่พี่ชายเสียชีวิตเวลาทั้งหมดไล่เลี่ยกันแบบติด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 กันเลยก็คงจะเสียใจ
ห้า ห้า
คือห้าพี่เขยก็เสียชีวิตอีกแล้วก็มาเจอข่าวอะไรแบบนี้อีกมันก็มีเอ่อเขาเรียกว่าผลกระทบถึงขนาดไปถึงสมาชิกครอบครัวญาติพี่น้องคนอื่นเลยก็หลับกันไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะฮะ
ห้า ห้า
ซึ่งผลกระทบนอกจากเจอกับพี่ติ๊กกับภรรยาแล้วก็ต้องลามไปถึงลูกฮะโยงมาถึงลูกค่อนข้างแรงมากเลยพี่ติ๊กก็บอกว่าก็ถูกโยงไปถึงลูกสาวแหละเพราะมันมีเรื่องบอกว่าลูกสาวไม่ใช่ลูกจริงๆเดี๋ยวจะพาไปตรวจ
ห้า อ๋อ
ดีเอ็น เอ นู่นนี่นั่นเนี่ย
ห้า
ก็บอกผมมีอะไรกับเมียผมเองผลิตกันเอง
เออ เออ
ไม่ต้องไปตรวจอะไรเราเลี้ยงมากับมือถึงปัจจุบันนี้
ค่ะ
ไม่อยากให้มีผลกระทบต่อลูกเลยเขาก็ต้องมาตอบคำถามเพื่อนตอบคำถามคนโน้นคนนี้คนนี้คนนั้นถามเยอะแยะไปหมด
ค่ะ เออ เออ
อันนี้จากลูก
ห้า
ก็เลยต้องถามว่าเอาเรื่องมันเกิดขึ้นจะฟ้องหรือเปล่า
เออ
พี่ติ๊กจะฟ้องไหมสำหรับคนที่ปล่อยข่าวแล้วก็ทำข่าวแบบนี้เนี่ยนะฮะ
เออ
พี่ติ๊กบอกว่าตอนนี้กำลังดูอยู่ว่าใครเป็นคนปล่อยคนแรก
เออ
คือมันก็พอจะหาทางได้บ้าง
ห้า
บางคนก็ต้องบอกตรงๆว่าเขาเนี่ยก็เจ็บปวดแทนโอ้โหแล้วก็มาโยงถึงลูกด้วยเนี่ยให้ไปตรวจ ดีเอ็น
ห้า
เอ มีข่าวไปมีอะไรกับคนสวนกับภรรยามันก็ต้องกระทบหมด
เออ
เอาง่ายคือตอนนี้ดูก่อน
ค่ะ
ไม่ว่าจะฟ้องไหมไม่ว่าน่าจะฟ้องไหมถ้าดูจากทรงแบบนี้ ในมุมมอง
เขาเขียนเขาเขียนชื่อพี่ติ๊กหรือเปล่า ไม่ได้เขียนนี่
ไม่ไงแต่ว่าทุกอย่างอ่ะมันไป ที่คุณติ๊กหมดเลยไงส่งไปที่คุณติ๊กหมดเลยถึงแม้
ไม่รู้ว่าจะฟ้องได้ไหมอ่ะ
อืม
ต้องให้ศาลตีความอ่ะแต่ส่วนใหญ่คดีพวกนี้ส่วนใหญ่มักจะยกอ่ะ
อืม อืม
ถ้าไม่เขียนชื่ออ่ะ
อืม
ยกหมดนะเธอ จากประสบการณ์อ่ะ
แต่ แต่ในนั้นมันบอกมีแอบแซวคนสวนแต่พี่ติ๊กก็ออกมาพูดเองไม่ใช่หรอไม่มีสวน
ก็ตัวเองไม่มีคนสวนน่ะนั่นก็คือไม่ใช่ตัวเองแล้วไง
ไม่มีสวน เออ
เออไม่ใช่ไม่มีคนสวนที่บ้านก็คือจบไงเขาจะต้องถามเพราะว่าทนายฝั่งนั้นก็ต้องซักค้านใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเขารู้ว่าใครเขียนใช่ไหม
เออ อืม
เขาก็ต้องซักค้านว่าคุณติ๊กมีคนสวนไหมครับพี่ติ๊กก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าไม่มีเพราะว่าเขาก็ต้องเอาจากบทสัมภาษณ์อันนี้ไปยืนยันกับศาล
อืม อืม อืม
ว่าเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาไม่มีคนสวนเพราะไม่มีคนสวนก็ไม่ใช่คุณสิ
อืม
เออ
แหมมันก็ต้องยืดเยื้อกันเนาะ
เออ ถ้าไม่มีคนสวนก็ไม่ใช่พี่ติ๊ก
ครับ
อืม
แต่ว่าเขาก็ยังไม่รู้ว่าใครปล่อยข่าวไง
อืมเขาบอกว่านักนักข่าวคนหนึ่งนะ
ฮะ
ใช่เป็นนักข่าวคนหนึ่ง
เอาไม่รู้หรอ
ใช่ชื่อโอม
แม่ สิไปตกใจหมด
<laughs> ชื่อโอม ทำงานอยู่แถวแจ้งวัฒนะ
เออ
ตัวดำ
แต่โอมก็ได้ข่าวเขาบอกว่านักข่าวคนนั้นก็ได้รู้มาจากนักข่าวอีกคนนึง
ๆไม่แต่คนเขียนทั้งหมดคืออีโอม
แต่ผมไม่ได้ทำงานที่สื่อแรกที่เขาเล่น
มึงรู้ไหมว่าสื่อไหนที่เขาเล่นเออมึงไม่รู้ได้ไงเพราะว่ามาจากมึง
ไม่รู้
พี่ติ๊กฟ้องมาเลยชื่ออีโอม
ก็ช่องเราไม่ได้เล่น
เด็กหญิงใบชา
เออ
เออ
เด็กหญิงไง
เด็กหญิง
ยังเป็นเด็กหญิงอยู่ฟ้องได้หรอฟ้องเด็กหรอ
ฟ้องได้ฟ้องได้
ไม่ได้นะจะมาฟ้องเด็กหญิงได้ยังไง
เด็กหญิงใบชา นะคะ
อ่ะดูเขาจะว่าไงก็ว่ากันไปเนาะเขาจะฟ้องไม่ฟ้องก็เรื่องของเขา
อ่ะต่อค่ะ ฮะ วันนี้วันนี้อาจจะไม่ได้คึกคืนมากเพราะพี่เต๋ายังมึนยายาแก้แพ้อยู่นะคะ
เป็นอะไรอ่ะ
ง่วงนอน
เหรอ
โอ้
เหรอ
ง่วงนอนถามว่าเป็นอะไรแม่ก็บอกกับโอมตรงนี้เลยนะแม่ไม่โกหกเลยเป็นตุ๊ด
ว่า ว่า เออ
โอเคนะ
โอเคครับไปดูพระมหาไพรวัลย์ดีกว่าครับตอบได้เฉียบยัง
อืม โอ้ยังไม่จบอีกเหรอ ยังไม่จบอีกเหรอ
ยังเขาก็จะมีมาเรื่อยๆตัวเองเขาเป็นกระแสเขาไม่หยุดจบหรอกเขาจะมีอะไรมาเรื่อยๆตลอดแหละพระมหาไพรวัลย์ครับตอบได้เฉียบมากเลยคุณผู้ชมนะฮะมีบทสวดไหนไล่พายุได้บ้างมีคนไปถาม
ค่ะ เออ ก็
ดูซิว่าเขาตอบยังไง
เออ
เป็นประเด็นที่อ่ะพูดถึงอย่างมากท่านนายกของเราลุงตู่บอกว่า
ค่ะ
ไปเยี่ยมพี่น้องชาวสุโขทัยน้ำท่วมเนาะจังหวะนั้นก็ให้กำลังใจกันแล้วก็มีการกล่าวบอกว่าปัญหาบ้านเมืองมันไม่ใช่เพียงแค่ตรงนี้
ค่ะ เออ
ให้ร่วมกันสวดมนต์นะฮะจากให้พายุมันเหลือน้อยลูกอะไรประมาณนี้เลยนะครับโดยทางด้านของพระมหาไพรวัลย์เนี่ย
ค่ะ
วัดสร้อยทองได้ออกมาพูดในไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาหลังมีชาวเน็ตไปคอมเมนต์ว่ามีบทสวดบทไหนไล่พายุได้บ้างคะหลวงพ่อ
ค่ะ นี่ ส่วนบทนี้
เออ โดยพระอาจารย์นะฮะ ก็เลยตอบเลย
ค่ะ
บอกว่าไล่พายุไม่ได้หรอกโยมไล่อย่างอื่นได้ไหมสภาพ
เออ เออ
จะไปสวดมนต์วัดยังน้ำท่วมอยู่เลย
เออใช่
หลวงพ่อยังพายเรืออยู่เลย
เออ
ล่าสุดหลวงพ่อก็พายเรือแล้วหนึ่ง
เออ
น้ำท่วมหลังคาโบสถ์แล้วหนึ่ง
เออ
วัดยังน้ำท่วมเอาอะไรมาสวดมนต์ละโยม
เออ
เออการภาวนาไม่ได้ลงมือทำไม่เกิดผล
ค่ะ
มันไม่ช่วยการเปลี่ยนแปลงกฎธรรมชาติพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนไว้แล้วว่ากฎธรรมชาติจะเปลี่ยนแปลงเมื่อเราร่วมมือกันร่วมใจกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
อาตมาเห็นพระอาจารย์หลายรูปที่จังหวัดสุโขทัย
ค่ะ
ก็ช่วยญาติโยมไปช่วยกันหากระสอบทรายบ้างช่วยขนของหนีน้ำท่วมบ้างบางคนก็ไปติท่าน
ค่ะ
ว่ามันไม่ใช่กิจของสงฆ์
ค่ะ
เป็นพระช่วยโยมมันผิดตรงไหน
ค่ะ
คนที่พูดนั่งอยู่ในห้องแอร์ถ้าไม่อยากให้พระทำงานสาธารณะสงเคราะห์ก็ออกมาจากห้องแอร์แล้วก็ไปช่วยประชาชนซะ
เออ
เออนี่
นะคะ
เห็นพระไปยกก็โอ้โหข้อสอบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพราะว่าพระเองก็ไม่รอด
อืมสวดมนต์พายุจะไม่เข้า
อืม สวดมนต์ บทไหนดี
จำได้ไหมตอนเราดูไททานิกอะ
เออ
ที่เรือกำลังจะล่มอะ
ไปชนน้ำแข็งใช่ไหม
ไม่เออ
อ่า
แล้วก็บอกให้สวดอะ
เออ
สวดมนต์แล้วก็
ข้าพเจ้า
เออรอดไหม ตายหมด
ค่อยๆจมค่อยๆจม
<laughs> มันเป็นวิทยาศาสตร์
อืม
<laughs> มันไม่ใช่ความเชื่อ
เออ
เออ ลงไปเรื่อยๆ
เออ
แทนที่จะหาเรือหาอะไรหนีกันเนาะไปสวดมนต์กัน
เออ ก็เหมือนแก้วแก้วรั่วใส่น้ำไปอ่ะแก้วมันรั่วแล้วแม่สวดมนต์แก้วมันจะไม่รั่วไหมล่ะ
เออ เออ เออ
กฎ วิทยาศาสตร์เดี๋ยวนี้วิทยาศาสตร์มัน มันไม่ได้อ่ะมันสวดมนต์ให้พายุไม่เข้าอ่ะ
เออ
พายุ โอ้ ไม่รู้มันใครพูด
สวดสวดบทนะ
ไม่ถ้าถ้าแบบว่าพูดถึงนะ
เออ
เอาใจสบายอ่ะ
เออ
เอาจิตใจสบายอ่ะ
มันไม่สบายอะสิสวดมนต์ยิ่งเครียดฉันเป็นคนหนึ่งไม่สวดมนต์อ่ะเพราะยิ่งสวดยิ่งเครียดอ่ะ
เออ
เพราะการสวดมนต์มันก็มันก็ช่วยในเรื่องของบางเรื่อง
เออ
แต่บางเรื่องมันก็ช่วยไม่ได้เออ
ครับ
พายุอ่ะ มันเป็นมันเป็นมันเป็นมหันตภัยอ่ะ
อืม
ไปสวดมนต์มันไม่ฟังเรานะ
อืม
เออเผลอๆมันจะยกไปทั้งบ้านด้วย
<laughs>
<laughs> ขนาดวัดยังไม่รอดเลย
สวดมนต์ไล่โควิดปะ
สวดมนต์ไล่โควิดก็ไม่รอด
เออ
หาวัคซีนไหมอ่ะ
เออ
มันต้องแก้ไขวิธีการจัดการน้ำไม่ใช่หรอ
เออ
ไม่ใช่สวดมนต์ เออพูดถึงใครเนี่ย <laughs> เดี๋ยวโดนอีกไหมกูเนี่ย
ไม่โดนหรอกเราก็พูดในความเป็นจริงก็ ถ้าใครเครียดก็สวดมนต์
ฉันไม่สวดคนหนึ่งอ่ะ
ไม่ใช่ว่าบ้านน้ำท่วมนั่งอยู่บนหลังคา ระหว่างแม่สวดมนต์กับแม่ตะโกนร้องขอถุงยังชีพไม่เอาเลย
ร้องขอถุงยังชีพ
เออ
หรือไม่ก็ว่ายน้ำ
เออ
ว่ายน้ำดีกว่าไหมอ่ะ
เออหมาเหม่อตายห่ากันหมด
เออ
ไม่หมามันยังแบบมันยังว่ายน้ำยังขึ้นขึ้นตามเจ้าของมันไปได้เนาะหมาแมวมันตัวเล็กแม่ไปดูวัวบัวควายหมูอ่ะ
เออ วัว เออไปหมดเลยอ่ะ
โอ้โหหลายคนตอนนี้เครียดแล้วนะ
ใช่
สุพรรณนี่เขาว่าตอนนี้ท่วมมาแล้วเริ่มขยับมาอีกแล้ว
ใช่ไหม
สุโขทัยไม่ต้องสืบ
เออ
ลพบุรีอย่าถาม
มาแล้วใช่ไหม
มามาตั้งแต่เสาร์อาทิตย์แล้ว
นนนนนี่มาแล้วนี่นนเนี่ยนนน่ะ
เมื่อวานปากเกร็ดก็ท่วมครึ่งรถตำรวจนะ
เออนนมาแล้ว
อืมเอาละเตรียมตัวกันได้เลย
เออ เตรียมตัวนะคะ
เตรียมตัวใส่ชูชีพว่ายน้ำกัน
ใช่ค่ะ นะคะอ่ะ
อ่ะพักก่อนคุณแม่ช่วงนี้
เอาพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยนะฮะอ้วนเยอะๆหนักเยอะๆนะฮะลดไม่ลงออกกำลังกายให้ให้ตายยังไงก็ไม่ลงนะคุณผู้ชม
ครับ
มันต้องมีตัวช่วยพี่เต๋าคนหนึ่งก็ต้องทานค่ะมันต้องมีตัวช่วยแน่นอนนั่นก็คือดีล็อกคุณผู้ชมนะฮะดีล็อกตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าใส่สมุนไพรไปถึงสามเท่าเลยทีเดียวนะนั่นก็คือผลส้มแขกช่วยในเรื่องของการระบาย
อืม ครับ
ไซเลียมฮัสทำให้เราอิ่มและทานน้อยลง
อืม
แล้วก็ราสเบอร์รี่สีแดงเนี่ยมันทำให้เราไม่โทรมคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ถ้าเกิดเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ
อือฮึ
สามถึงสี่ พันบาทนะฮะถ้าเกิดใส่กันขนาดนี้เนี่ยนะฮะแต่ยี่ห้อนี้เขาเป็นของที่เจ้าของเนี่ยเขารู้ว่าใส่ประมาณนี้ยังไงน้ำหนักก็ลง
อืม ครับ
แล้วก็ราคาไม่จำเป็นจะต้องแพงเป็นหลักแบบว่า สามถึงสี่ พัน วันนี้ดีล็อกมาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
หนึ่งกล่องมีสิบแคปซูลครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งราคาเพียงสามร้อยห้าสิบบาทโปรนี้แค่รายการเรารายการเดียวแคปหน้าจอบอกว่ามาจากรายการเรานะฮะ
ฮะ
ใครสนใจดีล็อกนี้นะครับโทรได้เลยครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เก้า สี่ หก เก้า สามหรือว่าที่ ไลน์ แอดดีล็อกนั่นเองนะจ๊ะ
อ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
พักครู่เดียวครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ